Secret ของ V1 Secret ของ V2 และ Secret ของ V3 และนี่คือ Hirono V ล่าสุด เขาเปิดกันไปจะครึ่งปีแล้ว
แล้วเขาบอกว่าถ้าเราเปิดมาปุ๊บแล้วได้ secret ปั๊บปิดรายการเลยถือว่า mission complete แล้ว
ใช่เพราะนั่นคือ เป้าประสงค์ทั้งหมดก็คือต้องการให้ทุกคนดีใจว่าเนี่ยเวลาตกฟากอ่ะมันแข่งกันไม่ได้
ใช่
แต่กูเนี่ยแข่งไม่ได้เลยไม่รู้กี่ EP แล้วไม่เคยได้นี่อันนี้เขาเปิดกันไปนานแล้วนะคะแต่ว่าเรามัวแต่ตั้งรัฐบาลแล้วก็โหวตนายกอยู่เราก็เลยเพิ่งจะเอามา มันไม่มีอะไรใหม่แล้วนะคะแค่ว่าจะมาเปิดพร้อมทุกคนว่าเจเจจะได้ secret หรือไม่การเสียสละให้กับประเทศชาติย่อมส่งผลให้เราได้บุญใหญ่ ได้ secret ในวีนี้ล่ะค่ะ
อ๋อแล้วจะบอกเลยนะคะ อันนี้จะไปไวมากเพราะมันไม่ใหม่ใช่ไหมคะ แค่เราอยากเปิดพร้อมทุกคนว่าเราจะได้ secret หรือไม่ค่ะ
12 กล่องจะเปิดแค่เช็คการ์ดล้วนๆและบอกเลยเอาพลาสติกออกแล้วกรีดตูดแล้วเรียบร้อยมา การ์ดอยู่ไหน ไม่ได้ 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 ถามเจง
พี่อาจจะต้องไปช่วยประเทศศิลปินตั้งรัฐบาลอาจจะได้อานิสงส์
เฮ้ยจะบอกว่าใครที่จะเริ่ม Hirono นะคะคุณตัดสินใจถูกแล้วไม่ต้องลังเลเริ่มเลยเพราะ Hirono เป็นลายที่ดีที่สุดลายหนึ่งในความเห็นส่วนตัว ของดิฉันสำหรับกล่องสุ่มนะคะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ แกเหลือ
พี่เอาโทรศัพท์ไลน์เลยไลน์หาร้านเลย
อืม
อย่าท้า เกียมแล้ว แล้วก็คือตอนไปเอาที่ร้านก็บอกว่าพี่ขวัญครับพี่ขวัญจะเอา secret เลยไหม มันไม่กลับกูรู้เลย ไม่ได้ มึงเอาถามจริงกูถามจริง
ทุกทีที่เปิดอะยังคาดหวังอยู่หรือไม่คาดหวังแล้ว
ฉันคาดหวังตลอดเพราะฉันเชื่อในเวลาตกฟากของฉัน
สมมติว่าถ้าสมมติว่าได้ secret ใช่ป่ะแล้วมันก็ต้องขาดตัวหนึ่งไปในเซตใช่ป่ะ
เอ้ยได้มาก่อน
พี่ต้องไปซื้อไอ้ตัวหนึ่งในเซตนั้นอยู่ดีป่ะ
มึง secret ตัวหนึ่งเกือบซื้อได้ทั้งกล่อง
อ๋อโอเค
เราต้องอยากได้ไหม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
มึงนี่สุดท้ายละ
ไม่ได้
เดี๋ยวพิมพ์หาร้านก่อน ส่งแล้ว บอกเขาว่าหา secret ให้เลยค่ะไม่ได้ ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ ไม่แต่จริงๆแล้วนะคะเดี๋ยวจะแกะแบบไวๆเดี๋ยวก็ไป เอานะคะก็คือว่ามันทุกคนเห็นหมดแล้วนะคะแต่ทีนี้บอกเลยว่าพี่แปลกใจมากที่ช่วงหลังมา Hirono คือแบบเหมือนกับคนตามหาเยอะแล้วราคาดีดมากดีดมากดีดมากๆดีดดีดมากๆ
เพราะว่าคุณ Jomquan รีวิว
ถ้าเราไม่เขินเราก็เคลมไปเลยค่ะเนี่ยว่าละเชียร์เป็นเพราะว่าคนเขาดูเรา unbox Hirono เนี่ยแหละ
จริ
ถ้าพี่ไม่ unbox คนไทยในประเทศคนไหนเขาจะซื้อ
งๆเออ
ชุดชื่อว่า Mime หรือมีไหม ไม่มี secret มีไหม ไม่มีก็น่ารักน่ารักค่ะแล้วก็หลังจากนี้มันจะมีของที่จะต้องไปสะสมที่เป็นตัวพิเศษพิเศษในงาน toy แต่ละที่ของโลกที่มันเป็น Hirono ด้วยนะเราไม่รวมถึงกรณีที่แบบว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยซึ่งพี่อะยังไม่ไปพี่ยังชอบขนาดนี้อยู่ตัวใหญ่ไหมเอา
นี่ไงใครมีก็มาคอมเมนต์ได้
อ๋อตัวช้างอะค่ะตัวที่มันใหญ่เท่านี้ค่ะหาอยู่
เท่าไหร่ก็ซื้อใช่ป่ะ
ไม่คือจะบอกว่าตอนแรกจะไม่เอาเพราะว่า Hirono จริงๆเขาทำตัวขนาดใหญ่มาแล้วหลายตัวแต่ก็แบบเอ้ยไม่เอาเราชอบแบบตัวเล็กเนาะ น่ารักทุกตัวเลยมึงตัวใหญ่อะเราก็คือแบบราคามันก็แพงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะมันก็ดีดแหละเพราะว่าคนหาแต่ว่าหาไม่ได้อะนั่นคือปัญหามากกว่าราคาแพงนี่ราคาไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้จ่าย อันเนี้ยน่ารักก็
3-4เซตที่ซื้อมาชอบเซตไหน
ชอบทุกเซต
เอาที่สุดนี่
ไม่มีจริงๆเพราะว่าใช่มันไม่คาบเกี่ยวกันเลยเว้ยใบเตยมันเหมือนกับว่าบอกไม่ถูกอ่ะคือจริงๆก็พยายามดูเหมือนกันเพราะว่าอยากจะเปิดลายเพิ่ม ดูดิดูความ ตัวนี้คือตัวหนึ่งที่ตอนเห็นออกมาแล้วแบบชอบที่สุดในเซตนี้ Secret ของ V1 Secret ของ V2 Secret ของ V3 ไม่มี Secret ของ V4 ไม่ได้หรอกค่ะ แป๊บหนึ่งดูว่าพ่อค้าตอบมายัง เฮ้ยทำไมไม่ตอบอ่ะ
คืออะไรอ่ะส่ง Messenger มาตอนนี้เลยเหรอ
<laughs> แล้วก็คือ Secret ของเซตนี้ อันนี้เราก็พูดหลังจากที่เขารู้กันไปหมดแล้ว ก็คือว่ามันเปิดไฟได้เว้ย นางเป็นแบบนี้
อุ๊ยน่ารัก
นางเปิดไฟได้ มึงคิดดูสิว่ากูต้องทุ่มกี่พันนะมึงคะถ้าเราชอบอ่ะมันก็เหมือนแบบเราก็ทุ่มเทให้มันนั่นแหละใช่ไหมคะเราก็จะไปประหยัดส่วนอื่นแทนเหมือนกับถ้าสมมติแบบคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่กับน้องๆอุ๊ยรายการเด็กถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่กับน้องๆนะคะก็สามารถบอกน้องๆได้ว่าอันนี้มันช่วยส่งเสริมจินตนาการแต่ว่าน้องๆต้องรู้ว่าถ้าจะซื้อของเหล่านี้แปลว่าเราต้องแบ่งความสำคัญแล้วก็จัดสรร เราสามารถพาเด็กไปขนาดว่าเราต้องจัดสรรเงินทองนะคะก็คล้ายๆกับเงินงบประมาณแผ่นดินเช่นเดียวกันนะคะว่าอะไรสำคัญกับ
ป้า Jomquan คะหนูเริ่มไม่เข้าใจแล้วค่ะ
อยากให้คนที่ไม่ได้ชอบสะสมแล้วเห็นคนรอบตัวสะสมหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นแบบลูกหลานด้วยซ้ำนะคะคือจริงๆมันมีความสุขของมันแหละของใครของมันใช่ไหมแต่ว่ามักจะถูกมองว่าถ้าซื้อของเล่นน่ะซึ่งอันนี้ก็จัดอยู่ในแบบร่มใหญ่คือของเล่นนะส่วนใหญ่มักจะถูกมองว่าเอ้ยมันเป็นของฟุ่มเฟือยมันไม่จำเป็นตั้งพลาสติกเอาไว้เนี่ยเนี่ย200 300เนี่ยก็ตั้งพลาสติกเฉยๆ มันมีมวลจินตนาการค่ะมันมี แสงแห่งความฝัน
คนที่แบบเขาเปิดมาแล้ว
อยู่ดีก็มีสาระ
เออไม่ได้ถามว่าเมื่อกี้ ไม่มันก็ยังไม่เคยเห็นคนที่แบบเขาซื้อมาทั้งกล่องแล้วเขาได้ secret ปะคือมันมีจำนวนบอกไหมว่าที่เขาผลิตออกมาแล้วเขามี
มีอย่างเช่น 1 ต่อ144 1 ต่ออะไรเงี้ยมีอัตราส่วนเหมือนกัน
แล้วพี่ยังมีความคาดหวัง
เออ
คนเราก็ต้องอยู่ด้วยความหวังปะ
สามเวอร์ผ่านไปไม่เปลี่ยนความคาดหวังเลยเหรอสี่เวอร์ด้วยเนี่ย
ถ้าเวลาตกฟากไม่มีขอให้รับงานเยอะๆค่ะ แล้วเราก็ไปกันต่อ Secret V4 เจอฉัน เวลาตกฟากกูนี่ไม่ไหวจริงๆวะ